สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ 4 เดือน 5 2564 มัดรวม 3 นอย 2 ตัวบนล่างมาแบ่งปันค่ะ สูตร 1 เม็ดเดียวค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขเรามาสรุปผลฮานอยของวันที่ 3 เดือน 5 กันก่อนค่ะ เมื่อวานเราให้เด่น 5 นะคะ เพื่อนๆจ๋าเม็ดเดียวเนาะวิ่งรูดเนาะ พิเศษออก 206 กับ 08 ค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยค่ะ เพราะว่าของเราเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียว 5 ของเราปกติ 925 เข้า 52 ตัวกลับค่ะ เข้า 5 แล้วก็ 52 ตัวกลับค่ะเพื่อนๆจะออก 25 เนาะ เข้า 52 ตัวกลับค่ะเพื่อนๆจะออก 25 เนาะ 91 หลุดนะคะ แล้วก็ VIP 751 เข้า 51 ตรงๆค่ะ เข้า 51 ตรงๆนะคะ สรุปแล้วเม็ดเดียวของวันที่ 3 ของเรา เข้าเด่น 5 นะคะเพื่อนๆจะเข้า VIP 51 แล้วก็ ปกติ 25 ค่ะเพื่อนๆจะเข้า 52 ตัวกลับเนาะออก 25 ค่ะเพื่อนๆจะเข้าปกติกับ VIP ค่ะ มาตามต่อของวันที่ 4 กันเลยค่ะ สูตร 1 เม็ดเดียว มัดรวม3หน่อย 2 ตัวบนล่างค่ะ วันที่ 4 เนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นบางวันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เม็ดเดียวของเราวันนี้ให้เด่น 1 ค่ะ วิ่งรูดที่ 1 นะคะ 1 รูดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19 ค่ะ ไปกลับทุกครั้งค่ะ ย้ำนะคะเป็นแค่แนวทางค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ